คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
เอาละฮะก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่ในโรม่านะผมอยู่กับผมแอดโจกหมูนะครับผมโอเค เออ โอเคเดี๋ยวเอาทุนเข้าไปน้อยนิดหนึ่งนะวันนี้นะผมเนาะก็ช่วงเช้านะครับผมเนาะอ่าผมเล่นดูแล้วนะฮะเบ็ดสิบสามมาดีโลดนะผมมาดีจัดๆเลยแล้วผมมาดีโพดมาดีมากๆมาดีจัดๆโอเคขอเป็นเบ็ด อ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับผมเนาะขอเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับเฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ดิ <laughs> เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยเกินนะครับผมเนาะขอเป็นเบ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค ก็เอาทุนเข้าไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมเนาะ เออ <laughs> ไม่ได้เยอะมากแล้วผมโอ้โหเมื่อกี้ผมเล่นตั้งแต่ อ่า สี่หมื่นกว่านะครับผมจนถึงตอนนี้ค่าแกน ห้าหมื่น นะฮะมันยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมเออ ผ่านมาสองวันนะผมไม่ได้เล่นนะครับผมเนาะเสียงอาจจะเปลี่ยนนะผมผมเปลี่ยนอ่าผมไปศัลยกรรมลูกคอมานะครับผม <laughs> หมวดซานศัลยกรรมลูกคอนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวขอโอเคเริ่มเวลา <laughs> โอเคมา เบ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับผม ไปแบบ แบบนี้เลยนะครับผมเนาะ เฮ้ยผมลืมดูว่ะเพลายมันเริ่มต้นแบบไหนวะ เออช่างมันเถอะผมเริ่มไปแล้วนะฮะ ขอ เป็นอ่าขอเทอร์โบมาหน่อยแล้วกันนะผมเนาะ ช่วงเช้าช่วงเมื่อกี้แหละเมื่อกี้เลยแหละเออเพิ่งเพิ่งเลิกมาเมื่อกี้เลยแหละเนาะก็อยู่อีกช่องนะครับผมเนาะไปดูได้นะครับผมขวานมาบ่อยจัดจัดเออ อยากบอกว่าขวานมาบ่อยจัดจัดเลยนะครับผม โอเคสวย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโหยมา free spin ว่ะ เอาว่ะ free spin นะครับผม สวยงาม เฮ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ย ขั้นเนื้อขั้นตัวว่ะเออ ดุกดิกดุกดิกนี่ <laughs> รู้สึกไม่สบายตัวนะผมขอบวกสักหน่อยนะ เพื่อความสบายใจฮันนี่ รู้สึกไม่สบายตัวขอบวกสักนิดสักหน่อยเพื่อความสบายใจฮันนอมาเป็นแบบมุกเสี่ยวเลยสัตว์เลย <laughs> โอเคขอไปในคำหยาบด้วยนะครับผมเนาะโอ้โห กลับมาทุนไม่อยากจะเชื่อ โอเค ใครที่อยากให้แอดเล่นสูตรไหนนะผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะโอเคมาอีกเก้าหนึ่ง หูยนักรบ เกือบแค่เกือบนะครับผมโอเค bet สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนนะครับผม โอ้ยโลมาแจกันก็มานะครับผม โอ้โห สวยจัด ถ้าไหวนะ ถ้าไหวลงมาแบบนี้นะผม ผมว่าน่าจะได้ big win เลยนะครับผมเนาะ เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค ทำดี ทำดี นั่นไง bet สุดท้ายขอมาดีหน่อยเพื่อน อ่า free spin โอ้โห ได้มานิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้กำไรมาอยู่ที่หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่พอนะวาซัน <laughs> โอเคไป bet ขอเป็นอ่ารอบนี้ขอเป็นเทอร์โบละกันนะครับผม เทอร์โบ auto สิบครั้งนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปกดหลายๆรูปแบบดูนะครับผมเนาะ วันนี้ bet สิบสามก็น่าจะดีอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ เออ หวังว่ามันจะดีนะ นั่นไง นั่นไง เออ หวังว่ามันจะดีนะฮะ <laughs> โอ้ย ดูดจัดจัด โอเค ดูดเกิน กดมือดีกว่าท่านผู้ชมเอ้ย โอ้จากสองร้อยเย็ดเข้ไปเทอร์โบทีเดียวครับผม หายไปหมดเลย ตอนนี้ขาดทุนอีกแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ย มันจะดีไหมเนี่ย มันจะดีจริงไหมเนี่ยท่านผู้ชม ค่าแกนก็ประมาณน้อยมากนะครับผมเนาะ ค่าแกนน้อยมาก วันสองวันที่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมนึกว่ามาวันนี้ค่าแกนไม่จะปกติแล้วนะครับผม แต่ยังนะครับผม ยังจะออกมาแบบนี้อีก เออ อืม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 เยอะ อ่า อ่า โบนัสนะครับผมเนาะ โบนัสผมเห็นจะมาหลายรอบแล้ว แต่แม่งไม่มานะครับผม เออ เดี๋ยวสั่งสอนให้ เดี๋ยวมันต้องเข้าสักรอบนะครับผมเนาะ กดไปนานๆเนี่ยมันต้องเข้าสักรอบแหละ เมื่อกี้ก็เกือบเข้าหลายรอบมากนะครับผม <coughs> ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเค โอ้โห สวย มาแบบเหมือนจะดังใจนึกนะครับผม โอ้โห มา free spin แค่สี่ก็เอาแล้ววะ เออ ดีกว่าไม่ได้นะครับผมเนาะ โอเค free spin ตั้งสี่เลยนะเฮ้ย เอาไปคูณกับสิบสามอ่ะ เออ ก็ถือว่าไม่ได้ ได้ดีกว่าไม่ได้นะผมเนาะ เออ ถึงจะน้อยนะฮะ ใจจริงอยาก free spin สักยี่สิบนะครับผม แต่คงเป็นไปได้ยากนะฮะ ให้คุกกี้ทำนายกันนะครับผมเนาะ นานๆมันออกมาทีนะ free spin ยี่สิบเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ย ยิ่งถามหามันยิ่งไม่ได้หรอก เออ มันต้องแบบมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับผม มันต้องมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะฮะ เออ ขอหน่อยแล้วกันไปสิบสามนะฮะท่านผู้ชม ตาวตาวตาว อืม อืมอืมอืม อ๋อ ดูเหมือนว่าการกดเองธรรมดาของผมในวันนี้นะฮะ ไม่ mission complete เลยนะผมเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ mission complete ไปนะฮะ เอาทุนเข้ามาสองรอบนะครับผมเนาะ กำไรคืนทุนอะไรไปเรียบร้อยนะผม กำไรบวกมาอีกสองร้อยนะฮะ ก็เอามาเล่นในคลิปนี้นะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เออต้องหาใหม่แล้ววะวันนี้ <laughs> เออ ก็ทั้งวันน่ะครับผมเนาะ เออห้าร้อยยังไม่ได้ละมั้งเนี่ย <laughs> ก็ไปเก็บจาก YouTube ไปนะครับผมเนาะ เออ โอ้ย แหนม หวานเกือบได้ห้าตัวครับผมเนาะ โอเคไป สวย โอ้ยโลมา งามจัด มาเป็นกองเลยนะครับผมเนาะ โอเค รอบนี้ขอไปแบบเทอร์โบล้างการนะครับผมโอ้ย ดูดิจะไหวไหม <laughs> เมื่อกี้เทอร์โบ auto ไม่ไม่ไหวนะครับผมเนาะ เทอร์โบกดมือนี่จะไหวไหม เออ นั่นไง นั่นไงผมว่าละ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว เออ อุ้ยทำไมผมตอนเช็คผมตอนผมเช็ค bet นะครับผมเนาะ มันมาค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผม โอเค แย่จัด โอ้โห โอเคอีก bet หนึ่ง bet สุดท้ายมาอยู่นิดนึงนะครับผม ขออลังุนมาสวยมาอีกได้อีกหนึ่ง bet นะครับผมเนาะ ยังไม่จบ ยังไม่จบง่ายๆนะฮะ เออ โอ้จากสองร้อยเย็ดเก้หายไปเพราะเทอร์โบหมดเลยนะครับผม โอ <laughs> โอเค เดี๋ยวออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ ออกไปอีกรอบหนึ่งขอเอาเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ โอเค มันต้องได้ดิวะวันเนี้ย ไม่ได้มันไม่ใช่แล้วเออมันไม่ใช่เราแล้วท่านผู้ชม ไปร้อยสามห้า โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดจกหมูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปนะฮะ <laughs> ทำคลิปเกลือๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม เออ ไม่ไหวเออไม่ไหวนะทุยไม่ไหวนะครับผม เออเออเออไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ มา ขอเล่นเพลายแบบนี้ดูนะครับผม เออ ขอจัดเพลายแบบนี้ดูสักหน่อย ดูดิมันจะได้เปล่า รอบนี้ขอเป็น auto เทอร์โบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะผมโอ้ย รอบแรกมาว่ะ <laughs> เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะครับผม เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบเย็ดแค่ มาดิวะ เออมาซ้ำอีกรอบแล้วดูครับผมมันจะไปในทิศทางไหนเออ โอ้โหต้องคืนทุนคืนกำไรอีกแล้วนะฮะ รอบแล้วก็ประมาณนี้ผมเอามาสองรอบเลยนะฮะ ดูดิจะไหวหรือเปล่า ตานะ ตา โอ้โห ไหวไหมเพื่อน <laughs> มาดอกเดียวดอกแรกเมื่อกี้นะครับผมเนาะเออ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคสี่ตัว โอ้โหไม่ไหว โอเคมาโอ้โหลงมาไม่ค่อยได้โอ้โห โอ้ยากว่ะ <laughs> ยากจัดเลยนะผู้ชม โอเค ขอไปหน่อยแล้วกันนะผมเนาะเป็นเบ็ดเดียวนะผมคลิปนี้นะในคลิปนี้ผมไปแบบสิบสามนะผมเพราะไอ้รอบแรกนะผมผมทดลองเบ็ดมาดูแล้วนะฮะมันได้นะฮะเออ แต่ทำไม ทำไมนะผม เล่นมารอบนี้แม่งไม่ได้วะ <laughs> เอ้ย ขอหน่อยแล้วกันนะผมเนาะอย่าดื้อแบบนี้สิเพื่อนโอ้ยโอ้ยมา หูจะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้ย กี่นาทีแล้วนะ โอ้ตอนนี้ผมอัดไปเก้านาทีสิบนาทีแล้วผมโอ้โห ไม่เข้าเลยวะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาเทอร์โบออกเลยแล้วกันนะผมเนาะเอาเทอร์โบออกหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว เทอร์โบวันนี้แม่งเออ ดูหลายรอบแล้วเทอร์โบวันนี้ไม่ไม่ work นะผมไม่ดีไม่ดี ไม่ได้เลย โอเค เออมาดิวะเก้าสิบเล่นได้อยู่นะครับผมสวยโอ้โหมาอีก แหมมาครับผมสวยงาม โอ้โห ถ้าโลมันหลีกทางให้นะท่านผู้ชมนะ ไม่อยากจะนึกภาพ สี่ตัวโอเค มาพอได้พอได้ขอหน่อยแล้วกันนะผมเนาะเอาเทอร์โบออก ขอขอดีๆหน่อยโอเคเดี๋ยวผมรีไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ คอนเทนต์เรานี้เอ่อช่วงช่วงก่อนก่อนหลังๆเอ่อช่วงไม่ใช่ก่อนก่อนหลังๆนี่ ช่วงก่อนนะผมเนาะเออผมหากินกับคอนเทนต์นี้เยอะมากนะผม <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ อยากจะบอกเลยเออโหโลไม้ค่าตัวเยลลูเกือบหมดนะแต่ยังไม่หมดนะผม โอเคกลับมาทุนละกันนะครับผมเนาะ เทอร์โบไม่ได้นะผมวันนี้นะฮะ ใครที่ดูอยู่ก็ลองไปปรับดูนะครับผมเนาะ ลองศึกษาหาดูนะครับผม <laughs> ผมทดลองให้แล้วนะฮะ วันนี้ช่วงเช้าวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงแล้วนะครับผม โอเค โอ้ หุย โอ้โหเอ้ย โหยังยากอยู่ ยังยากอยู่นะฮะ เฮ้ย เกมนี้ค่อนข้างดีว่ะ เออ ผมว่าเกมนี้ดีนะครับผมเนาะ เออ ดีกว่ารอบแล้วนะ ผมมองว่าดี น่าจะดีกว่ารอบแล้วนะครับผม รอบแล้วนี่ไม่ได้เรื่องเลย เกือบ free spin อีกอะ auto เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ ให้มันได้อย่างนี้ อ่ะ มาเปล่า เจ้า เจ้า มา โอ้ ไม่ลง โอ้ย ขวานโล่ เอ้ย โล่ ใจกัน มันพูดผิดพูดถูกทำไมวะเนี่ยกู โอเค ลวนๆไปหมดแล้ว ลวนไปกับโรม่าแล้ววันนี้ <laughs> กำไรไม่ได้นะผมเนาะ ได้แต่ความ มันมันล้วนๆ โอ้โห ถ้าได้ห้าตัวสองลายนะจะบอกให้ โบนัสนี่ออกมาล่อหลายทีแล้วนะ เออ ขอ เดี๋ยวขอหน่อย ขอจัดหน่อย อืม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 โอ้โห โบนัส เค ไม่ออกได้ไงวะเนี่ย เพื่อน โอ้โห ห้าตัวอีกแล้ว มันปล่อยตกผมดีจริงๆนะครับผม เออ คือมันจะหมดแล้วมันออกอ่ะ เออ ตอนมีเยอะๆมึงไม่ออกวะ โอเค ขอคืนทุนคืนกำไรนะ คลิปนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูจากทรงก็ไม่น่าจะรอดนะผมเนาะ โอเค เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราออกไปแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวลองไปแบบ auto ร้อยครั้งดูนะครับผม เออ auto ร้อยครั้งนะฮะ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผม ไม่ไหวบอกไหวนะ <laughs> ไม่ไหวบอกไหวนะครับผม โอเค โอ้ย bet เดิม bet เดิมดิ ไป ไป หนึ่งร้อยครั้งนะครับผม เดี๋ยวลองใส่เทอร์โบไปด้วยนะฮะ ขอเป็นแบบธรรมดากันไปก่อนนะครับผม เอาเฮ้ย auto หนึ่งร้อยครั้งผม อย่าบอกนะว่า <laughs> ค้างครับผม <laughs> โอเคไป นิดนึง โอ้โหไม่ได้นะครับผมโอ้โหไม่ได้นะครับผมโอ้โหไม่ได้นะครับผมหมด <laughs> เฮ้ยมันอะไรกันครับเนี่ย นี่นะฮะเวลานะผมโอ้โหเกินเดี๋ยวเอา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 ไปเบสสุดท้ายแล้วกันนะผม โอ้โหหมดเลยนะผมหมดเกลี้ยงนะผมเอาเรื่อง <laughs> หมดทั้งสองรอบเลยนะครับผมเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้านะเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ไม่ไหวนะฮะเป็นเทอร์โบไม่ออกเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ธรรมดาด้วยเออ auto ไม่ไหวนะครับผมเนาะเอาละฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมโอ้โหจริงๆนะเช็ค bet โอ้โห เป็นสิบสามแม่งดีจัดพอมาเล่นจริงๆเอาเข้าจริงๆแม่งดูดเว้ย <laughs> โอเคฮะ bye bye ครับผมจุ๊บๆ